เรือชนกัน
ปกติแล้วเนี่ยบริเวณหน้าน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาจะต้องมีเรือลากจูง
ค่ะ
เพื่อที่จะมีการดึงเรือใหญ่อาทิเช่นพวกเรือขนทราย
อืม อา
เรือขนข้าว
ค่ะ
เรือพวกนี้เขาจะไม่สามารถขับมาในร่องน้ำได้ถ้าเป็นร่องน้ำที่เป็นเอ่อร่องน้ำคลองหรือเป็นแม่น้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะมีร่องน้ำของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีการใช้เรือลากจูง
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นเรือใหญ่จะต้องมีเรือลากจูงเนี่ยมากกว่าหนึ่งลำ
อืม
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรือลากจูง
ค่ะ
ที่บริเวณหน้าวัดพนัญเชิงซึ่งบริเวณหน้าวัดพนัญเชิงถ้าคุณผู้ชมที่เป็นคนในพื้นที่หรือเป็นคุณผู้ชมที่เคยไปวัดพนัญเชิงจะรู้ว่าบริเวณวัดพนัญเชิงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสามแยก
อืม
จะมีทางจากที่แม่น้ำป่าสักมาบรรจบ
ค่ะ
และเป็นทางที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมาไหลรวมกันบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นสามแยกอย่างนี้เลยน้องเฟิร์น
อ๋อ อ๋อ เขาถึง
แล้ว ถูกต้องแล้วจะเกิดบริเวณน้ำวนตรงนั้นเนี่ยบ่อยครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะกระแสน้ำค่อนข้างแรง
ค่ะ
และพี่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุด้วยหรือเปล่าที่ทำให้กระแสน้ำมันแรงมากยิ่งขึ้น
มันอาจจะผันเปลี่ยนไปใช่ไหมสำหรับกระแสน้ำ
ใช่เพราะว่าเมื่อช่วงใช่เพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงพี่บอสได้มีการรายงานข่าวว่ามันจะมีน้ำเหนือมาสมทบกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน
อืม
และจะไหลลงมาสู่เอ่อแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
ค่ะ
ทีนี้แหละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการรายงานครับว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่ามีเรือลากจูงเนี่ยจำนวนห้าลำแต่เรือด้านซ้ายเนี่ยได้มีการกระแทกเข้ากับเรือด้วยกันทำให้เรือเนี่ยเกิดการพลิกคว่ำและ
ค่ะ อ
ประจวบกับบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีน้ำวนหน้าวัดเลยเอ่ออยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์แล้วก็มีการวางแผนนะในการปฏิบัติการแล้วก็มีการแจ้งกับชุดค้นหานะครับผู้สูญหายเนี่ยใต้น้ำเนี่ยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ให้มีการจัดหากำลังเพื่อออกปฏิบัติการต่อไปด้วย
ืม ค่ะ
เออนะก็อย่างที่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนก่อนแล้วกันเนาะนะ
ค่ะ
เล่าเหตุการณ์หน่อยครับมันเป็นยังไงนะครับ
อ๋อค่ะพอดีช่วงที่ได้ยินเสียงนะคะก็คือได้ยินเสียงเสียงดังอะค่ะมีผู้หญิงร้องนะคะก็เลยวิ่งมาที่หน้าวัดหน้าวัดบางกระจ่าค่ะก็เลยเห็นเหตุการณ์ว่าเรือมันชนชนกันนะคะมันจะมีเรือลากจูงประมาณห้าลำก็คือทางด้านซ้ายสุดนะคะเรือมันกระแทกกระแทกกับเรือเหล็กด้วยกันอะเรือลากจูง
อืม
หลังจากกระแทกเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าจะกระเด็นตกน้ำนะคะแล้วก็เรือก็เลยพลิกคว่ำพอเรือพลิกคว่ำเสร็จปุ๊บเรือก็ลอยอยู่กลางแม่น้ำอะคว่ำลงไปเลย
พี่กิ๊กกี้มา ส่งไลน์มาหาหนูก่อนหนูหาไลน์พี่ไม่เจอ
ไม่เกินประมาณห้านาทีอะค่ะ เรือก็คว่ำตรงบริเวณวังน้ำวนเลยดิ่งลงจม
พี่ ส่ง
แล้วมีมีคน
ลงไปเลย
ไลน์พี่เหรอ
ลอยขึ้นมาไหมฮะ
ยังไม่เห็นไม่ทราบเหตุการณ์นะคะว่ามีมีมีคนวิ่งออกมีคนว่ายน้ำมาไหม
เออเนี่ยเห็นไหมอย่างที่พี่บอลอย่างที่พี่บอลเล่าเลยว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเป็นบริเวณที่น้ำมาบรรจบกัน
ค่ะ